ท่าน ถือไว้ฮะ
ถือไว้เลยนะคะเผือกร้อน
ถือไว้ครับ
ของร้อนเป็นไง
ของร้อนเราอยากจะถือไว้ไหม มันเป็นของร้อนน่ะสมมุติว่าเป็นเผือกร้อนน่ะ อะไรฮะโอ้แต่ผมมีแฟนนี้ผมรักตายเลย <laughs> ไม่เป็นไรมันเป็นเทรนเกาหลีฮะมันเลยมีตุ๊กตาเข้ามา ถามว่าเผือกร้อนเราอยากจะรับไว้ไหม ไม่ อ่ะเกมนี้ ผมให้ทุกท่านที่ถือไว้ถือ และท่านก็ส่งต่อไปให้คนอื่นไปเรื่อยๆฮะ ใครก็ได้ที่ไม่ใช่ตัวเราหรือท่านอยากจะถือก็ได้ และเดี๋ยวพอผมบอกให้หยุดคนที่ถือคนตรงนั้น ถือไว้ เข้าใจไหมฮะหรือท่านอยากจะถือก็ได้ อยากจะถือก็ได้นะหรือจะส่งต่อก็ได้ นะครับมันเป็นเกมเผือกร้อน ใช่ครับ อ่ะเริ่มครับจะถือหรือจะส่งต่อมันเป็นเผือกร้อนอ่ะเดี๋ยวผมบอกว่าหยุดใครที่ถือไว้คนนั้นเจอผมแน่นอน อ่ะแล้วต้อง ห้า หก เจ็ด แปด เก้าข้างหลังแล้วส่งมาข้างหน้าก็ได้นะ แล้วเก้าแล้วเก้านิดเก้าหน่อยเก้าน้อยสิบครับใครถือไว้หยุด
ยืนเลยค่ะยืนขึ้นเลยค่ะ
ยืนครับ อ่ะคนนี้ไม่ได้ส่งเหรอ ใครถืออีกครับ
จิตใจดี
ยืนครับ ผมไม่ได้สังเกตสองก้อนนี้แต่ผมสังเกตจากสองก้อนนี้ พอเราบอกมันเป็นเผือกร้อนแล้วเดี๋ยวเราเล่นเกมเสร็จเราจะต้องเจอกัน เห็นไหมฮะมีการส่งต่อ บางคนเล่นโยนไปเลยนะตะกี้ผมเห็นฝั่งนี้มีโยนไปเลยฮะข้างหลังยังไม่ได้ตั้งใจเลยพอโยนปุ๊บรับรับเสร็จรีบโยนคืนต่อให้เพื่อนข้างๆเลย ถามว่าทำไม ทุกคนชอบคิดไปเองไงครับว่าสิ่งที่ตัวเองได้รับมันเป็นสิ่งที่มันไม่ดี เปล่าหรอกครับผมอยากจะให้รางวัลท่าน คนที่ถือไว้ก็รับไปครับเท่านั้นเอง เห็นไหม มันเป็นแค่ความคิดอย่างตะกี้พี่ตะกี้บอกว่าไม่อยากมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีไม่อยากส่งให้เพื่อนนั่นดีมากนะฮะขอบคุณนะฮะที่ให้แนวความคิดตรงนี้ ตรงนี้ทำไมถึงรับไว้ เพราะฉะนั้นเราอย่าไปคิดเองเออเองว่าสิ่งที่เรากำลังจะได้รับหรือเรื่องกำลังจะมาหาเราเนี่ยมันเป็นเรื่องที่มันเลวร้ายหรือมันไม่ดีบางทีมันอาจจะดีก็ได้แต่เราชอบคิดไปก่อนแล้วเราก็จะจิตตกพอจิตตกทุกอย่างมันก็จะแย่ตามที่เราคิดเหมือนบางคนนะพอรับเสร็จโยนเลยแต่กี้ข้างหน้านะโยนไปข้างหลังนะดีนะไม่โดนปากเพื่อนแล้วปากเจอขึ้นมาเนี่ยผมรับผิดชอบอีก นะครับอ่ะนะครับวันนี้ผมถือว่าผมสอนแนวความคิดเท่านี้พอนะครับและเดี๋ยวในช่วงต่อไปผมจะมอบให้กับดร.กิติพัฒน์นะครับท่านก็เป็นผู้ช่วย ให้คนหนึ่งมามีส่วนร่วมเร็ว เออเออ เรามีคนที่สิบเอ็ดแล้วครับมาร่วมกันตรงนี้
บอกแล้วว่าให้คิดเยอะๆคิดหลายๆพอคิดหลายๆแล้วงงเองทีนี้
จะบอกให้
เห็นการมีส่วนร่วมนั้นในการเสนอความคิดเห็น
จริงๆมันง่ายมากเลย เออดูดิดูดิ
อันอันนี้ไม่ได้เถียงกันนะคะกำลังปรึกษากัน
ทำไมถึงมีความตั้งใจรู้ไหม มันเป็นอะไรที่ท้าทายถ้าออกมาแล้วทำไม่ได้จะเสียหน้า แต่เราในฐานะที่เราเป็นผู้ชมเรามีจรรยาบรรณเราไม่เยาะเย้ยเขาใช่ไหมเพราะเราถือว่าเราก็รอลุ้นอยู่ว่าเขาทำได้หรือเปล่า เออ มีการหามือโอ้โหก็ อ่ะลองดูครับสิบเอ็ดคน อ่ะปากกามาปากกามานี่ปากกามานี่เดี๋ยวแทง
อ่ะพอไม่ยังพอไม่ยัง เริ่มอย่างเนี้ย อ่ะถ้าเริ่มแล้วจับจับวงกลมเลยจับมือเป็นวงกลมถ้าเริ่มแล้วก็
ยอม
เอาละดูสิสุดท้ายสุดท้าย
เห็นไหม เพราะฉะนั้นถ้าเรามีความสามัคคีเรามีความรักแล้วก็มันมีความตั้งใจที่เราจะทำมันจริงๆเนี่ยทุกอย่างเราทำได้หมด ขอบคุณมากครับ <laughs> ตบมือให้ทุกคนหน่อยครับ
พี่พี่ใส่แว่นบอกว่าเสื้อข่อยเสื้อข่อย
ฮะ
พี่ใส่แว่นบอกเสื้อข่อย
คืออะไรอ่ะ
อ้าวบอกให้เชื่อ
ถ้าสมมติว่าไปจี้ผิดอวัยวะ ที่ไม่สัมพันธ์กับดอกไม้ ให้นั่งลงเลยนะ ให้นั่งลง เราจะเหลือสิบคนสุดท้าย กุหลาบจำปาจำปี ดิฉันเห็นนะบางคนอย่างนี้นะ ขา ขาไม่ อ่าเอาไปเอาไปเอา เอาอันนี้เร็วอันนี้เร็วอันนี้ปั๊บ ได้ผู้ชนะแล้ว
ทำให้รู้ว่า คนคนเราเนี่ยทำอะไรได้ไม่ได้เร็วหรือว่ามีศักยภาพเท่ากันทุกๆคน แต่ถ้าทุกคนมีความมุ่งมั่นที่จะทำให้มันสำเร็จเนี่ยทุกคนก็ทำได้
เห็นอย่างมาเวลาเลือกคู่อ่ะ
ครับ
เขาจะอาศัยซึ่งกันและกัน
ครับ
อย่างเช่นจับคู่กับวัยรุ่นหน่อย
อืม
อ่า นำพาช่วยกัน
ครับ
อ่าป้าให้กำลังใจลูกลูกเป็นคนหยิบแล้วกันนะเป็นคนอะไรป้าให้กำลังใจอ่า
เพราะว่า
มาจากเมืองนอกเลยนะคะ เมืองนอกนะคะ
มีมีคนบอกอย่าสยอง คิดได้ยังไงเนี่ย
อ่าสามี
มาที่นี่อบอุ่นเลยนะเนี่ยทุกคนมีส่วนร่วมกันมากเลย
นี่ ก็ดีหนังยางอ่ะน่าจะรัดไม่อยู่
เสียสละอยู่ข้างหน้า เอาออกจากผมตัวเอง
ฮะ หนังหนังยางที่เป็นหนังยางที่มันเล็บขาดแน่นอน โอ้ขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณมากเอ้ยหนังยางนี่สุดยอด ค่ะ จากนั้นเห็นไหมคะดึงให้สูงหน่อยนะคะแล้วเราก็รัด รัดให้แน่นนะตอนแรกจะเจ็บเล็กน้อยนิดนึงไม่เจ็บมากหรอกแค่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 มันมัน รู้จักไหมเจ็บแบบมันๆน่ะ
ก็คือคนเดียวก็เสียวได้ ใช่ใช่
อ่ะโอเค เอาแค่นี้นะจากนั้นเราแหวกตรงกลาง นี่ก็มีผมโชคลาภเยอะนะ ตัวเองคิดดีเนาะ
คิดบวกครับคิดบวก <laughs> วันนี้กลับไปจากห้องนี้ต้องคิดบวกหมดนะ ขนาดกลับไปสามีว่าต้องคิดบวกนะ
อ้าวอันแรกก่อนรอบรอบแรกก่อนมีโปรยๆนิดหน่อย ให้ดูเก๋ๆนะอ้าวยืนยืนสิคะพรีเซนเตอร์ สวยไหมคะ นี่โอ้โหตัวเองมีกล้องไหมมาเซลฟี่กัน มานะเราจะได้เห็นแล้วดูข้างๆดูข้างๆก่อนถ่ายก็ดูหน่อย